สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทานกีวีกันค่ะ เพราะในกีวีเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง มีสารอาหารครบถ้วนอยู่ในลูกเดียว และยังมีใยอาหารสูงอีกด้วยนะคะ ประโยชน์มีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย สอง ช่วยย่อยอาหารได้ดี สาม มีโพแทสเซียมที่จำเป็นต่อเซลล์ต่างๆของร่างกาย สี่ มีแคลอรี่ต่ำ ห้า มีวิตามินซีมากกว่าส้มถึงสองเท่า หก มีโฟเลตที่จำเป็นสำหรับหญิงตั้งครรภ์ เจ็ด มีน้ำตาลต่ำเหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน แปด มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ทำให้ผิวพรรณสดใส เก้า มีวิตามินอี ไขมันต่ำตามธรรมชาติ สิบ ช่วยต้านมะเร็ง สิบเอ็ด ช่วยป้องกันสมองเสื่อม สิบสอง ช่วยทำให้อาการหอบหืดดีขึ้น สิบสาม ช่วยชะลอวัย สิบสี่ ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ทำให้ผิวเต่งตึงสดใส เมื่อทานแล้วร่างกายดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ สำหรับคนที่เป็นหอบหืดควรหามาทานกันนะคะ ช่วยให้หายใจดีขึ้นค่ะ แถมยังช่วยชะลอวัยได้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ